สวัสดีครับท่านผู้ชม ในวันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมใน ขั้นตอนการรื้อ ชักโครกออกนะครับ คือจะเป็นชักโครกของ ห้องน้ำพระภิกษุนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สภาพแวดล้อมนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าที่จะต้องแก้นั้น เป็นลักษณะไหนนะครับ ครับในห้องนี้ก็คือชักโครกตันนะครับ กดชักโครกไม่ลง แล้วก็ จะต้องสกัดนะครับ ตอนนี้ผมก็สกัดรอบๆของตีนชักโครกออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทีนี้จะได้มายกชักโครกออก แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ในห้องนี้ ห้องต่อมานะครับก็จะเป็น ชักโครกที่เก่าเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่สามารถที่จะหาอุปกรณ์เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางพักหรือทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะต้องเปลี่ยนชักโครกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทีละขั้นตอนนะครับ ทีละห้องทีละตัวไปนะครับท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้ก็ สกัดปูนรอบๆท่อ PVC ออกหมดแล้ว ก็จะได้มาต่อท่อให้มันสูง เลยพื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ คือ ดินที่เอาออกมาด้านในนี่เต็มท่อเลยนะครับ หลังจากที่เอาดินออกจากท่อมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ใช้น้ำ เทลงไปเพื่อทดสอบว่า ยังมีดินติดอยู่ข้างในอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเราติดตั้งชักโครกไปแล้ว เดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังนะครับ นี่ก็คือชักโครกที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีอยู่2ตัว2ห้อง ก็เพิ่งแกะกล่องมาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ล็อกกับฝาไว้นะครับ ก็คือใส่เข้าไป แล้วก็ จากนั้นก็เอาฝามานะครับ ฝาตรงนี้นะครับ เวลาเปิดออกมาแล้วก็จะมี ตัวที่จะ ยึดสกรูไว้นะครับ ก็ต้องเปิดฝาครอบด้านบนออกมาก่อนนะครับ ฝาตัวนี้นะครับก็จะเป็นฝาที่ปิดหัว สกรูนะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง ฝากับชักโครกไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ กำลังเตรียมนะครับ เตรียมที่จะ ติดตั้งชักโครกนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปติดตั้งนั้นเราก็มา ติดตั้งฝาก่อนนะครับ วิธีกด สกรูลงนะครับ ก็คือใช้มือดันลงเสร็จแล้วก็เอาสกรูออกมานะครับ แล้วก็ใช้ฝา แล้วก็ใช้แหวนนะครับ หย่อนลงไปในช่องที่ ฝาก่อนนะครับ จากนั้นก็จะได้ ยกฝาขึ้นมา ประกอบกับตัวชักโครกนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ไขควง ไข หมุนสกรูทั้งสองตัวนะครับ จนแน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ พอหมุนไปเสร็จเรียบร้อย ก็จะ ปิดฝานะครับ คือจะไม่เห็น ตัวของสกรูแล้วนะครับ นี่ก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับ การติดตั้งฝาชักโครกนะครับ ต่อมานะครับนี่ก็คือห้องน้ำที่เป็น ชักโครกนั่งยองนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็น ชักโครก แบบ ใช้กรดนะครับ คือเป็นชักโครกที่ซื้อมาพร้อมกันแล้วก็เอามาเปลี่ยน นี่คืออีกหนึ่งห้องนะครับที่ต้องเปลี่ยนในวันนี้ ต่อมานะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย สิ่งสำคัญก็คือการเทสน้ำนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เทสน้ำตั้งแต่แรกๆนี้นะครับ ถ้าใช้งานมาแล้วมาแก้แล้วก็เทสน้ำใหม่นี่คือ งานเข้านะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็มา ดูกันนะครับ จากที่ติดตั้งไปแล้ว ตัวนี้ก็ยังเป็นชักโครกตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าทำความสะอาดแล้วก็เอามาตั้ง ไว้คืน ก็คือตัวที่ อุดตันนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ คือแก้ ครั้งเดียวจบเลยแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ มาลองเอาน้ำ เทลงไปดูนะครับว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่า แล้วก็วันข้างหน้าเราจะต้องวนมาแก้อีกไหมนะครับ ก็ลาดลงไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ลองใช้ดูแล้วนะครับ ก็คือใช้น้ำเทลงไปดูแล้วนะครับ ต่อมาห้องที่2นะครับ คือห้องนี้ที่เปลี่ยน ชักโครกใหม่เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาลองเทสน้ำกันนะครับ ทุกที่ที่ติดตั้งชักโครกนะครับ ก็ต้องมีการเทสน้ำ เพื่อที่จะไม่ต้องวนมา แก้ในวันข้างหน้าต่อไปนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ สำหรับงานแก้ปัญหาชักโครกอุดตัน แล้วก็เปลี่ยนชักโครกตัวใหม่นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ